คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้มีระเบียบของคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับว่าด้วยการแนะนำตัวผู้ที่จะสมัครสวในปี 2567 พอระเบียบออกมาปุ๊บหลายคนก็โหชงุนงงงวยว่าสุดท้ายแล้วนี่ทำอะไรได้บ้างนะ
อืม คือมันใหม่ด้วยแหละ แล้วมันจะไม่ใช่เหมือนภาพที่สสเขาสามารถทำได้อะ
ครับ จะมาขึ้นบิลบอร์ดจะมา
ไม่มีเลย
ใช้เครื่องขยายเสียง
ค่ะ
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
เพราะว่าเขาเป็นการเลือกกันเอง
ใช่ค่ะ
ในนัยยะของกกต.อาจจะหมายความว่าก็เขาเลือกกันเอง
อืม
คนไม่ไปเลือกไม่ต้องรู้
เขาคงไม่อยากจะให้ <laughs> มีการป่าวประกาศเพื่อให้มีการชี้นำหรือชักนำหรือใดๆนั่นแหละ ให้กระบวนการมันบริสุทธิ์มากที่สุด
นั่นแหละฮะ
ด้วยความคิดที่ว่าเมื่อไหร่ที่มีคนมาสมัครกันเยอะๆจะทำให้ฝ่ายการเมืองไม่สามารถที่จะเข้ามาเกี่ยวข้อง
ครับ
ผูกพัน หรือว่าคล้ายๆกับว่าบล็อกโหวตล็อกโหวตอะไรพวกนั้นได้
การที่จัดตั้งกันมาเขาอยากจะบล็อกตรงนั้นไว้เป็นการแฮ็กระบบเลยก็ต้องหาเสียงคนที่จะมาสมัครเยอะๆเข้าเพื่อไปแข่งขันกันอย่างเป็นธรรม
อืม ค่ะ อืม ใช่ ค่ะ
หนึ่งในองค์กรนั้นก็คือสถาบันการสร้างชาติด้วยนะครับเราพูดคุยและวิเคราะห์ระเบียบในเรื่องนี้นะครับจากศาสตราจารย์ดร.เกรียงศักดิ์เจริญวงศ์ศักดิ์หรือดร.แดนนะครับสวัสดีครับดร.แดนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณยอดครับคุณนรินทร์ครับ
ค่ะ
ดร.แดนครับเอาประเด็นแรกนะครับเห็นระเบียบกกต.แล้วเนี่ยตั้งคำถามไหมครับหรือว่ารู้สึกว่าระเบียบที่ออกมาแล้วจะกระทบเรายังไงบ้าง
อืม
ผมเรียนเลยผมเห็นใจกกต.มากเลย
ครับ
กกต.คงจะลำบากใจที่สุดที่อยากจะให้การเลือกตั้งรอบนี้มันไม่มีการฮั้วผมเนี่ยเข้าใจเขาดีเลยทีนี้เขาลุกลี้ลุกลนแล้วตอนนี้เพราะว่าเขาไม่รู้จะไปทางไหนเพราะเขากลัวการฮั้ว
เออ อืม
ครับ
ก็เลยพาไปสู่การพยายามออกระเบียบที่มันพิสดาร ขึ้นมามากเกินปกติที่มันจะทำได้จริงผมก็เลยเห็นใจกกต.นะครับแต่ผมคิดว่าพิสดารมันเป็นไปไม่ได้สิ่งที่ทำอยู่เนี่ยผมเรียนตามตรงเลยนะว่าคนที่เขาคิดจะฮั้วเนี่ยเขาจะไปแอบทำไม่มีใครมาทำบนโต๊ะหรอก
อืม ใครเขาจะมาเปิดเผยเนาะ
แต่พวกที่ ใช่คือคนที่เขาคิดจะฮั้วจริงๆเนี่ยนะครับเขาจะต้องไปแอบทำลับหลัง ไปหาวิธีเพราะว่าเขาจะต้องไปติดสินบนหรือเอาคนมาลงเพื่อไปเลือกคนอื่นที่เตรียมไว้พวกนี้เขาแอบทำกันหมดแล้วกกต.
อืม อืม
อ๋อ
ไม่ไปตรวจดูพวกนี้ที่เขาแอบทำกันอยู่เต็มไปหมดถ้าเราลงไปในพื้นที่รู้จักคนเยอะพอเนี่ยนะ
อืม
เราจะพอเห็นร่องรอยว่ามันมีการพยายามทำฉะนั้นพวกที่กกต.ห่วงคือพวกที่เขาแอบทำไอ้พวกที่ทำอยู่ต่อหน้าเปิดเผยตรงไปตรงมาเนี่ยซึ่งจริงๆผมคิดว่ากกต.ไม่ได้หมายถึง
ค่ะ อืม
การจัดสัมมนาอย่างที่พวกผมพยายามช่วยกกต.อยู่นะครับเพราะเขา
ครับ
ค่ะ
พูดเองว่าเราทำถูกต้องแต่ผมคิดว่าเขากำลังจะตีหน่วยงานบางหน่วยงานที่เขากังวลเนี่ยที่มาออกมาถ้าเอ่ยชื่อก็เกรงใจก็ที่รณรงค์เป็นมีความเกี่ยวดองอยู่กับพรรคการเมืองบ้างผมก็เห็นใจพวกเขานะพวกเขาก็ตั้งใจทำดีอ่ะ
อืม อืม อืม
อ่า
คือไปบล็อกเขาก็ไปบล็อกอะไร
อืม
สารพัดไอลอจะพูดตรงๆเลยไปบล็อกไอลอไปบล็อกคุณ
เออ
ก้าวหน้า
ธนาธร ก็ไม่รู้จะไปบล็อกเขาทำไม
กลายเป็นโดนกันหมดเลยอะอืม
ในเมื่อพวกเขา ก็พูดตรงไปตรงมาเขาก็พูดต่อหน้าฉะนั้นถามบอกว่าเขามีแรงจูงใจอยากที่จะได้คน ของที่เขาเห็นว่าดีในสายตาเขาเนี่ยไปเป็นสวไหมเขา
อืม
อืม
ต้องมีสิครับเพราะเขาเป็นความเกี่ยวดองอยู่กับพรรคการเมืองมาก่อนเขาก็ต้องอยากได้เมื่อเป็นเช่นนี้เขาก็ย่อมต้องอยากได้คนประเภทที่เขาเชื่ออยู่ในสเปคเขาก็รณรงค์อยากให้คนไปสมัครก็ไปเยอะๆก็ดีนะครับผมก็ไม่เห็นว่ามันจะมีปัญหาอะไรก็เขาทำ
ค่ะ อืม อืม
ครับ
ต่อหน้าต่อตาเราใช่ไหมครับฉะนั้นเราจะไปกังวลอะไร
แต่คราวนี้คนได้รับผลกระทบกับไม่ใช่คนที่จะไปทำเงียบๆอยู่เบื้องหลังพยายามจะฮั้วกันแต่คนที่ได้รับผลกระทบกลายเป็นคนที่เปิดหน้านี่แหละพูดแบบตรงไปตรงมากลายเป็นว่าได้รับผลกระทบจากระเบียบนี้ใช่ไหม
ค่ะ อืม
drdan
ใช่ครับคือผมที่ดูเนี่ยโดนสองกลุ่มใหญ่ๆเลยก็หนึ่งก็คือไอลอสองก็คือคุณธนาธร
อืม
อืม
ใช่ไหมครับอันนี้ตรงๆเลยผมคิดว่าเขาคงกังวลนี้แต่ผมคิดว่าไม่น่ากังวลหรอกถ้าพวกเขาจะทำจริงๆแบบลับๆล่อๆเขาคงไม่ทำแบบนี้หรอก
อืม ครับ
นั้นชีวิตจริงของเขาเนี่ยเขาก็คงระดมคนไม่ได้เท่าไหร่หรอกผมรับประกันว่า
อืม
กลุ่มคุณธนาธรไอลอระดมไปให้เปิดเต็มที่ไปเลยเนี่ย
อืม
ผมว่าได้ไม่เท่าไหร่หรอกครับ
ถึงแสนไหมฮะ
มันไม่ใช่ง่ายอย่างที่คิดถ้าจะได้คนเยอะๆจริงๆที่มาทำนั้นเนี่ยจะต้องไปคนพวกไป
อืม
คล้ายๆไปหัวกันลับหลังนะไปหาเครือข่ายที่มีอยู่แล้ว
ค่ะ
แบบแล้วไปจ้างเขามานั่นแหละ
อืมอืม
ฉะนั้นพวกนี้แหละคือสิ่งที่กกต.ควรจะไปตรวจสอบทางลับนะครับ
อืม
โอ
สิ่งต่างๆเหล่านี้
้
ค่ะ
จริงๆแล้วผมเองก็เป็นมิตรกับกกต.นะครับแล้วผมก็ขอบคุณกกต.ที่
อืม
ตั้งแต่วันแรกที่เราออกมาช่วยเนี่ยผมก็บอกเลยว่าพวกผมเนี่ยทำเป็นวิชาการแล้วก็เพื่อจะช่วยคนเข้าใจกฎกติการะดมบอกให้คนดีๆช่วยออกมาที่จะเป็นคนดีหน่อยเอาน้ำดีมาไล่น้ำเน่าผมก็ไม่อยากให้พรรคการเมืองที่มีแรงจูงใจไม่ดีเนี่ยเข้ามาเยอะๆเพราะผมก็
อืมอืม
รังเกียจการเมืองน้ำเน่าอยู่แล้วนะครับพูดตามตรง
อืม แต่ว่า
ฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้ก็
ค่ะ
ควรจะร่วมมือกันแบบผมจะเห็นใจนะคนบริหารเนี่ยอำนาจอยู่ในมือเขาเยอะด้วยนะใช้ดุลพินิจ
เออ
ใช่
ได้เยอะด้วยนะแล้วก็อาจจะไปฟาดเปี้ยงฟาดปล้างแบบมั่วๆไปโดนคนที่ไม่ควรโดนอาจจะเป็นได้นะครับแต่
อืม ค่ะ
ผมเองก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรแต่ก็เห็นใจทุกฝ่ายก็อยากจะบอกว่าเอ๊ะนั่งลงให้สุขุมคำพีรภาพ
อืม
อืม
คิดดีๆดีไหมเนี่ยว่าเราจะสกัดการหัวยังไงเพราะไม่งั้นมันทำไม่ได้จริงๆนะครับคนที่จะมาด้วยตัวเองแบบที่ผมเรียกมาด้วยดาวฤกษ์มาด้วยตัวเองเนี่ยมันแค่ประมาณผมว่าอย่างมาก15คนใน200มัน
อืม
โอ้ครับ
ฮะมันน้อยขนาดนั้นเลย
เป็นไปไม่มากกว่านั้นไม่ได้เลยเพราะพวกประเภท5ดอเด็กเนี่ยดีเด่นดังโดนดาวคือเป็นคนดีมองปุ๊บคนรู้จักเลยว่าดีเป็นคนเด่นในอาชีพตัวดังข้าม20อาชีพ
ค่ะ อืม
ก็จำนวนน้อย
โดน นิสัยดีพอที่คนไม่หมั่นไส้
อืม
แล้วก็ดาวคือมีผลงานเนี่ยนะครับผมไม่เชื่อนะครับว่าคนพวกนี้จะสมัครกันเยอะถ้าไม่ไปปลุกออกมา
อืม
แต่พวกปลุกออกมาจะได้บ้าง
อืม
ต้องไปปลุกออกมา
แต่ถ้าไม่ปลุกเนี่ยมานิดเดียวครับและพวกที่เหลือจะมาไงครับคือพวกที่ไม่ได้5ดอเด็ก ฉะนั้นประเด็นก็จะกลายเป็นว่าแล้วจะให้เขาเลือกยังไงครับจะเลือกโดยจับฉลากเลยครับเขาก็กามั่วๆมองหน้ากันไม่รู้จักกันไม่มีข้อมูลแล้วจะกายังไงครับ
เออ อืม เออเนาะ ใครก็ไม่รู้เออ
ฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้ไม่งั้นก็ต้องไปลงเอยพวกฮั้วที่แอบฮั้วมาเรียบร้อยได้ไอ้พวกที่ไปบริสุทธิ์กลับไม่ได้เ
อืม เออ
อืมอืม
พราะว่าแล้วคุณไม่ให้เขาแนะนำตัวแล้วคนจะรู้จักได้เขาเป็นคนยังไงใครจะอ่านทันวันนั้นครับ
นะ อืม จริงๆอะ drdan คะคือ
ใครจะอ่านเอกสารทันในเวลาเป็น
ไม่ทัน
อืม
ปึกๆถ้ากกต.เชื่อว่ามาหลายแสน ขอโทษครับหลายแสนนี่คนละสองหน้า
อืม
สมมติกกต.บอกมี200,000มาหรือ100,000เอาให้ต่ำสุดไปเลย100,000 200,000คูณ2เข้าไป200,000ถึง400,000หน้าแล้วคุณให้เขากี่วัน
อืม
เขาจะอ่านยังไงครับเขาจะอ่านยังไงไหว
ครับ
ดังนั้นมันเป็นไปไม่ได้เลยที่เรา
อืม
จะใช้วิธีนี้ผมเลยเรียนว่าผมเข้าใจกกต.นะเห็นใจที่สุดเพราะว่าคนที่เป็นกกต.หลายคนก็เพื่อนผมนั่นแหละผมก็รู้จักแหละผมเห็นใจมากแต่ผมคิดว่าหลงทาง
เจตนาดีแต่ว่าหลงทาง
ในวิธีการเจตนาดีแต่หลงทางแน่นอน
เออ คือมันเหมือนกับว่ายิ่งปิดกั้นยิ่งเปิดทางฮั้วหรือเปล่าคะถ้าอย่างเงี้ย
ถูกต้องยิ่งไปเข้าทางฝ่ายฮั้วไอ้
โอ้โห
เออ
ฝ่ายฮั้วก็ยิ้มเลยขอบคุณมากเลยกกต.
<laughs> ทำให้มันเงียบเงียบปิดปิด
พวกผม
เออ
เขาจะสบายใจเลยครับถ้าทำแบบนี้เพราะว่าไอ้ฝ่ายฮั้วเนี่ยจะสบายไปเลยคราวนี้
อืม แล้วเราก็ไม่มีส่วนร่วมในการตรวจสอบเลยนะประชาชนคนทั่วไปใช่ไหมคะเพราะว่าปิดทางเราด้วยอะ
เพราะคุณจับเขาไม่ได้หรอก ใช่ครับท่านดูสิครับสสคราวที่แล้วเลือกตั้งอนุว่าก็ว่าดูเอาสิครับเลือกตั้งคราวที่แล้วร้องเรียนกันเยอะแยะไปหมดเลยจับได้กี่รายครับ
อืม
ครับ
ขณะที่ฝ่ายตรงข้ามจับผิดส่งข้อมูลให้เนี่ยมีแขวนไปกี่มีแขวนเท่าไหร่ครับช่วยดูตัวเลขฉะนั้น
อืม
น้อยมาก
ครั้งนี้จะหนักกว่าฉะนั้นหมายความว่าเราผมว่าเจตนาดีกต.ผมไม่ได้ว่าเลยนะเจตนาดีเลยแต่ผมว่าหลงทาง
อืม
อย่างนี้
แนวทางนี้หลงทาง
อย่างนี้ drdan
แล้วจะไม่สำลิดผลครับ
ดรแดนมองว่าต้องแก้เลยไหมฮะทางที่ดีที่สุดคือต้องแก้อ่า
รีบแก้เสีย รีบแก้ซะปล่อยให้ข้อมูลมันทั่วถึง
อืม
คนเขาจะได้เราจะได้รู้ว่าตกลงแล้วใครเป็นใครแล้วก็เราจะไปกลัวอะไรในที่สุดคนมันก็เลือกบนพื้นฐานของวิจารณญาณของผู้เลือกอยู่แล้วใช่ไหมครับ
อืม
อืม
ผมไม่เชื่อว่าวิธีแบบที่กกต.กำลังหวังดีจะกลัวการฮั้วและใช้วิธีนี้จะสำลิดผลจะไม่สำลิดผลครับจะตรงกันข้ามเลยพวกฮั้วจะยิ่งชนะเลยครับ
โอ้ เอากลัวหนักกว่าเดิมอีกคราวนี้ตายแล้ว
ครับ
นะ
drdanครับมองดูแบบนี้แล้วเนี่ยเหมือนกกต.คือถ้าdrdanยังคงเชื่อว่ากกต.เจตนาดีเนี่ยแต่อีกฝ่ายหนึ่งเขาก็มองว่าโอ้โหนี่ดูเหมือนมีเจตนาในทางการเมืองที่จะบล็อกเขาเหมือนกันนะ
อา เออ
คือจริงๆแล้วกกต.ได้อยู่ในทุกพื้นที่เนี่ยต้องพอรู้ขนาดผมยังรู้เลยและกกต.ไม่รู้ได้ยังไง
อืม
ผมเนี่ยลูกศิษย์เยอะก็จริงรู้จักคนเยอะก็จริงทั่วประเทศไทยเนี่ยผมรู้จักคนเยอะจริงฉันคนบอกผมเต็มไปหมดว่าใครกำลังทำอะไร จิ้มมาเลยจังหวัดไหนเนี่ยจังหวัดไหนใครกำลังเคลื่อนไหวอยู่ขนาดไหนผมพอรู้นะแล้วกกต.ไม่รู้ได้ยังไง
อืม อืม
ไอ้พวกนั้นแหละที่แอบทำนั่นแหละครับ
อืม
คือสิ่งที่เราควรจะไปหาวิธีสกัด
อืม
ผมเชื่อว่าพวกเดียวที่อยากจะเข้ามาเป็นกลุ่มเป็นก้อนคือพวกที่มีความเชื่อมโยงกับพรรคการเมือง
ค่ะ
ที่ต้องการอยากจะได้สวฝ่ายตัวจะได้ไปเลือกองค์กรอิสระที่อยู่ฝ่ายตัวดังนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้พวกนี้เขามีแรงจูงใจท่านไปดูดีๆสิครับว่า
อา
อ่า
เขาทำอะไรกันอยู่
อืม
คือไป
ผมคิดว่า
ครับ
ครับผม
คือถ้า
ไปล็อกระเบียบตรงนั้นดีกว่ามาล็อกระเบียบหาเสียง
จะจ้องใครก็จ้องให้ถูกคนหน่อย
เออ
ใช่ครับ
เออ
<laughs> ผมคิดว่าจริงๆแล้วจริงๆผมนี่นั่ง ผมก็ประกาศแต่วันแรกเลยนะบอกว่าตอนแรกพอผมประกาศว่าจะเดินสายเนี่ยเป็นคนแรกเลยไป77จังหวัดคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยฮือฮากันใหญ่ทั้งพวกบอกเฮืออยากทำมั่งเห็นทำไป
อืม อืม
วันเดียวเขาก็เลิกกันหมดเพราะมันทำไม่ไหวมันเป็นไป
อืม
อืม
ไม่ได้มันไม่ง่ายขนาดที่คิดแล้วมันก็เหนื่อยกว่าที่คิดและถามบอกว่าเราทำไปทำไมนึกว่าผมมีคนพูดเลยนะพวกเพื่อนเพื่อนฝ่ายการเมืองเขาบอกว่าโอ้อาจารย์อยากเป็นประธานสวก็เหมาะสมนะเพราะว่าเฮ้ยผมไม่ได้อยากเป็น
ใช่ๆ
<laughs> ผมไม่ได้คิดจะสมัครเป็นสวด้วยซ้ำผมอยาก
อืม
ครับ
จะเอาน้ำดีไปไล่น้ำเน่าแค่นั้นแหละแล้วผมอยากให้คนดีๆได้มีโอกาสเพราะเขียนรัฐธรรมนูญแบบพิสดารขนาดนี้ก็เป็นโอกาสเดียวที่ประชาชนไม่ต้องมีฐานเสียงจะได้เป็นก็เอาพวกนี้เข้ามาเยอะๆสิครับการเมืองจะได้เปิดประตูบานใหม่ไปสู่ที่ดีในปี2567
อืม
92 ปีประชาธิปไตยล้มเหลวหมดมันเป็นโมเดลแค่ใช้เงินเลือกตั้งเป็นหลักแม้ว่าบางพรรคไม่ค่อยได้ใช้เงินเพื่อซื้อไม่ได้ซื้อหรอกแต่ว่ามันก็ต้องใช้เงินทั้งการหาเสียงแบบถูกต้องกับใช้เงินซื้อเสียงมันก็มีหมดทั้งกระแสกระสุนต่างต้องใช้
อืมอืม
อืม
เงินนี่คือการเมืองแบบเลือกตั้งด้วยใช้เงินอีกฝ่ายหนึ่งรัฐประหารยึดอำนาจมันก็วนกันอย่างนี้92 ปีผมว่า2567เป็นโอกาสทองที่ไม่ต้องใช้วิธีนี้เปิดประตูบานแรกเปิดคือสวถ้าได้คนดีเข้าไปเต็มๆสวเนี่ยมันจะไปจัดการกรรมการให้อยู่ในร่องในรอยใช่ไหมองค์กรอิสระ
ครับ
อืม
อืม
เรื่องต่างๆจะค่อยๆดีขึ้นผมคิดว่าทำไมไม่เปิดทางให้สิ่งดีมันเกิดจากการเขียนรัฐธรรมนูญฉบับนี้ทั้งที่มันเป็นรัฐธรรมนูญที่เขียนสกัดบางเรื่องไว้ก็ใ
ค่ะ
อืม
ช้ประโยชน์มันเลยสิครับดีกว่าไปนั่งไปมองจับจ้องมองผิดผมคิดว่า
ค่ะ นะ
ครับ
กกต.ต้องสังเกตให้ดีๆครับต้องใช้
โอเค
ค่ะ
วิจารณญาณวุฒิภาวะญาณคิดกันดีๆเลยครับว่าจะสกัดตรงไหนครับถ้าคิดไม่ออกมาชวนผมไปคุยกินกาแฟก็ได้ฮะผมจะ
นั่ง นั่งให้สุขุมแล้วก็ อ่า
ค่ะ
แนะนำให้ว่าจะจับก็ยังไง
โอเคเดี๋ยวสะท้อนภาพให้เลยขอบพระคุณสำหรับวันนี้มากนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับศาสตราจารย์ดรเกรียงศักดิ์เจริญวงศ์ศักดิ์นะครับตำแหน่งประธาน
ขอบคุณค่ะ เก็ตเลยอะ โอ้
สถาบันการสร้างชาติ
นี่ชี้เป้าให้เลยนะว่าจริงๆยิ่งต้องระวังอย่าเลยคนที่คิด
ต้องแก้
ว่าจะมีส่วนได้ส่วนเสียหรืออะไรเขาไม่ทำทางเปิดหรอกเขาก็จะไปแอบทำแต่ว่าการบล็อกทุกอย่างโดยที่ไม่ให้แม้แต่ฝ่ายไหนเลยได้เข้าเสียบขาเข้าไปแตะบ้างเนี่ยจะยิ่งปิดกั้นหรือเปล่า
อืม ครับ อืม ใช่จากบนดินก็จะเอาไปอยู่ใต้ดินคราวนี้ก็ยิ่งยากเข้าไปใหญ่
ก็นั่นน่ะสิ